แม่แม่ แม่ แม่บอกข้าวจ้าวมัน กัดอันนี้มุนเลยพวกหมอนเขามาเก่งอ่ะที่
ไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกกัดไปเถอะ
เอาแลนเอามึงกี่บาทมึงกวางกับแลนเอาแล้วเขาป้องไหน เออเออตำโอ้ยเอากูลุกให้ก็ได้เอาแต่เอาเล่น เล่นต่อแม่นปะนี่ เล่น นี่คือจอมยุทธเด้ แต่ละมือแต่ละเวทนี่โอ้ย นั่นพูน่ะบักจอมยุทธไงพูน่ะมักย่องมานี่เฮ้บปึ๊บพูน่ะพูน่ะเล่นติ๊กต็อกหลายขั้นว่า ขั้นหูไม่รู้เป็นอะไรเก่าจะแป๊บนึงก็ยังเล่นต่อ อย่ามาหยงกับหมอนกูเด้ คือหน่อยดังนี่ไม่ได้หลังยานบ่
เอาออกไปได้วะเนี่ยเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ เล่นต่อมา จอมยุทธบ่มึงอ่ะ แล้วเจอจอมเมียเอาหยอกกับลูกอะไรฉันมามาลูกหยอกต่อมาแม่กำลังฟิตมื้อนี่กำลังฟิตฮับ ฮับ ฮับ จัดเลยยายไปอยู่ยายไปเที่ยวเวียดนามเอาเล่นมุ่นลอยไปดิมายองรถไป ไปเบรก เบรก ไปเอา ไป เบรก เอา มาต่อเร็วๆต่อต่อต่อ
อย่ามาหาอะไรเมียกูเด้
บอกบอกข้าเจ้ามันหายวะ มันหายเห็นยังวะบางอัน หรือว่าเขาเรียนกันแห้งโพด หายเฉยเนาะ
เออพ่อหายผมทำไมไม่รู้เมื่อกี้อ่ะผมตื่นปุ๊บเลยเมื่อกี้อ่ะตกกระจายเลยเมื่อกี้ <laughs> เย็นจังเลยกับพัดลมฮาตาลิโฆษณาต้องเข้าแล้วแหละ
กูเล่นผู้เดียวก็ได้ นี่ กูเล่นผู้เดียวก็ได้ไม่กูเล่นน้ำกูหยอกหมอนก็ได้นี่มีความสุขเฮ็บ เฮ็บ เฮ็บ อืม ยำหมอนเฮ็บเฮ็บ สมน้ำหนามึงเนี่ยขายบ่ออกก็มาให้กูแหนนี่แหละ เฮ็บ แหนหมอนเออหมอนขายบ่ออกก็บ่มีไผซื้อเห็นว่าต้องบักหลายว้ายแหนแมงเลยนี่เฮ็บ เฮ็บว้ายหมอนขายบ่ออกสุดท้ายกูมาแหนเออ อืม นี่แต่ว่าหมอนหมาแดกเลยล่ะ ขาดบ่นี่เฮ็บมุนบ่นี่เฮ็บนี่ทำลาย บ่มีผู้ใดห้ามยายบ่อยู่ยายบ่ด่า นี่นี่ จอมทำลายล้างก็คือกูนี่เฮ็บยายบ่อยู่ดี ยายบ่อยู่บ้านเฮ็บอืมถ้ายายได้เห็นคลิปนี้ ยายสิจะมาตีกันเด้อเอ๊บนี่เจ้าจิมไม่บ่ก่อยอยู่บ้านสี่มือแล้วเฮ็บ ขาดมึงสู่กูจี้เฮ็บ เฮ็บ
เฮ็ดแม่มันหยังวะ กูบ่เกี่ยวเด้อว่างานนี่เด้อยายกันยาย ยายเบิ่งคลิปอยู่พวกหนูสองตัวอยู่ข้างหลังเด้อ
เฮึบเฮึบทำลายครับ เอ๊บ ขายบ่ออกตี ขายบ่ออกเฮึบกูทำลายขายบ่ออกกูทำลายนี่นี่ นี่กูมันจอมทำลายเฮ้บบ่ได้ทำลายโดนแล้ว ยายคิดว่ากูบ่กัดอยู่แล้วยายต้องโทษอีสากภาษากับอีสวยภาษากับโทษบักเหนียวเฮ้บเอาสวยอยู่ทางหลังตี
แมนเมืองมึงเฮ็ดนี่ล่ะ
เฮ้บทำลาย ทำลายล่าง
ว้ายบ่เกี่ยวด้วยว่างั้นนี่กันยายได้เห็นคลิปนี้โปรดรู้ไว้ว่าหนูบ่เกี่ยว
แม่เดีย แม่เดีย แม่แม่ แม่ แม่บอกข้าเจ้ามัน กัดอันนี้มุนเลยพวกหมอนเขามาเก่งอ่ะที่
ไม่เป็นไรบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกกัดไปเถอะ เพราะว่ายายทำให้ข้าวจ้าวกัดอยู่แล้ว
โอ้คือบ่ได้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกกัดไปเถอะพะนะจะว่าเองเด้เออกันถ่ายคลิปแน่ถ้าเป็นว่าไม่เป็นไรลูกพะนะ ถือก่อยแท้ไปดิ พูดเองนะยง